สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บวันนี้อยู่กับ Ikq
เลบอน
วันนี้นะครับทุกคนเราเนี่ยเกิดเรื่องที่เรากำลังกังวลอยู่นะครับทุกคนก็คือป๊าป๊าเนี่ยป๊าป๊าเขาไม่สบายใช่ไหม
ใช่
แล้วหลังจากนั้นป๊าป๊าเขาก็เลยใส่แมสตลอดเลยครับทุกคนแล้วตอนป๊าป๊าตื่นมาก็เริ่มมีน้ำมูกมีการไอมีอะไรอย่างเงี้ย
มีอาการใช่ไหมครับ
เออเหมือนโรคโควิดนะครับเลยเราก็เลยนี่มีเครื่องนี้นะครับทุกคนเป็น
เป็นชุดตรวจโควิด
ชุดตรวจโควิดนะครับทุกคนนี่เราจะได้รู้ว่าป๊าเนี่ย
พูดพร้อมกันเลยนะ
เออเราได้รู้ว่าป๊าเป็นโควิดหรือเปล่านะทุกคนนี่และเรามีถึงสองอันเลยนะครับทุกคนนี่ถ้าใครอยากรู้มันแตกต่างกันยังไงก็คือจริงๆอันนี้เนี่ยก็คือเขาจะใช้
มันจะยาว
ใช่แล้วมันจะใช้ตามโรงพยาบาลเลยนะทุกคนส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นแบบ
มันจะเป็นสั้นกว่า
ใช่แต่ว่าเราก็สามารถใช้ได้ทั่วๆไปทุกคนเลยนะ
ใช่ครับ
นี่ อย่าบอกเลยดีนะครับทุกคนโอเคแล้วอยากขอให้ป๊าหายนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปให้ป๊าป๊าตรวจกันเลยป่ะ
จริงๆเราไม่รู้หรอกว่าป๊าป๊าอาจจะติดหรือเปล่า แต่ว่าป๊าป๊า
ฉีดวัคซีนไปแล้วสองเข็ม
เอาไปให้ป๊าป๊าตรวจเพื่อความสบายใจใช่ไหมครับ
ใช่
ผมก็ตื่นเต้นมากเลยนะครับแต่ผมไม่อยากให้ป๊าติดโควิดนะครับ
เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ
เคี้ยขนาดนี้
เพราะว่าป๊าป๊าก็เลยอาจจะแบบว่าไม่ได้ถ่ายคลิปใช่ไหมครับ
ยาว จ้ะเคี้ยเดียว
อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปเยอะนะครับ
เดี๋ยวช่วงนี้จะลงคลิปได้อาจจะไม่ได้แบบตามเวลานะทุกคนเพราะว่า
อาจจะไม่ได้ทุกวันนะครับ
เพราะว่าเพราะว่าป๊าป๊าเนี่ยเขาอาจจะไม่สบายโอเคเดี๋ยวไปดูกันไป
เราก็ให้ป๊าป๊าตรวจเนาะเพื่อความสบายใจเนาะลูกเนาะ ให้ป๊าป๊าหาย
ว่าไงครับ
มาแล้วครับ
พี่คิวกับเลบอนเอาชุดตรวจมาให้ป๊าป๊าครับ
ครับ
วางไว้เลย โอเคครับ
มาแล้วโอเคนะทุกคนเดี๋ยวเรารอตอนที่ป๊าตรวจเสร็จกันไป
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับพ่อก๊อฟนะครับผม ตอนนี้พ่อก๊อฟก็ได้แยกตัวออกมาจาก Ikq LeBron แล้วก็แม่แนนครับ ซึ่งพ่อก๊อฟมีอาการไม่สบายนะครับ เป็นมาสองวัน ก็คืออาการประมาณว่าวันแรกรู้สึกปวดปวดตัว ครั่นเนื้อครั่นตัว แล้วก็ ไม่สบายตัวเลย ก็เลยได้ทำการใส่แมสแล้วก็แยกตัวตั้งแต่วันนั้น แต่ว่าอาการมันก็ไม่เชิงคล้ายโควิดนะ เพราะโควิดเนี่ยต้องเจ็บคอ มีน้ำมูกไออะไรเงี้ย แต่ว่าเมื่อคืนนี้พ่อก๊อฟก็ไอทั้งคืน ตื่นมามีน้ำมูก ซึ่งอาการมันก็ทำให้พ่อก๊อฟไม่สบายใจนะครับ ก็เลยจะมา ทดลองใช้ชุดตรวจโควิดที่บ้านครับ อันนี้ เนี่ยครับก็เป็นชุดตรวจโควิดเองนะครับ ด้วยตัวเองง่ายๆที่บ้านนะครับ วันนี้เราก็จะลองมาทดสอบดูว่าวิธีการใช้ทำยังไงและขอให้พ่อก๊อฟไม่ติดเชื้อแล้วกันนะครับ เราก็จะมาดูว่า ในกล่องมีอะไรบ้างและเราสามารถตรวจได้ยังไง จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างนะก็คือแบบนี้จะเป็นแบบที่แหย่ในจมูกแบบ สั้นๆนะครับ ก็คือแหย่เข้าไปประมาณให้มันพ้นแค่ตรงหัว cotton bud แล้วก็อีกแบบหนึ่งที่เขาแหย่เข้าไปลึกๆ อันนั้นจะเป็นเหมือนที่ใช้ตามโรงพยาบาลที่เขาเรียกว่าอะไร lab test หรืออะไร swab test อะไรเงี้ยครับ ซึ่งแบบนั้นจะมีความแม่นยำกว่า ต้องบอกอย่างนี้ครับ เท่า เท่าที่อ่านข้อมูลมา แต่ว่าต้องใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันถึงจะรู้ผล แต่แบบนี้นี่คือ สิบห้า นาทีก็รู้ผลแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าตรวจแล้วเจอ เราก็ได้ป้องกันตัวเองให้เร็ว แล้วก็ไปตรวจซ้ำที่โรงพยาบาลครับ แต่ถ้าตรวจแล้วไม่เจอก็สบายใจไปครับ โอเค วันนี้เราก็จะมาใช้แบบนี้ครับ COVID test Home test นะครับ ก็คือตรวจเองที่บ้าน ซึ่งตอนนี้ก็มีขายทั่วไปนะครับ แต่ว่าที่ต่างประเทศก็แจกฟรี แต่ว่าประเทศไทยก็ต้องซื้อครับ ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ดูแลตัวเองกันไปครับ ในเมื่อเราเกิดเป็นคนไทยเนาะ เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวิธีการตรวจมันเป็นยังไง และมีอะไรในกล่องมั่ง ไป อันแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นคู่มือ นี่จะมีคู่มือให้ว่าเราควรทำอย่างไรนะครับ นี่เป็นคู่มือ ในนี้ก็จะบอกเรานะครับว่า วิธีตรวจยังไงเนี่ย ขั้นที่หนึ่งเขาก็บอกนี่ ปึ๊บ มีในนี้นะครับ ซึ่งพอก็อ่านมาแล้ว เขาก็จะมีบอกว่าขั้นที่หนึ่งล้างมือให้สะอาด ขั้นที่สองตรวจสอบอุปกรณ์ให้ครบนะครับ แนะนำให้ถุงสวมถุงมือเมื่อทำการทดสอบ อ่ะ เดี๋ยวไปดูก่อนเรามีถุงมือไหม โอเคครับ เราก็ได้ถุงมือมาแล้วนะครับ เขาบอกว่าก่อนทดสอบต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็แนะนำให้สวมถุงมือในขณะใช้งานนะครับ ไม่เป็นไร นี่เราเตรียมถุงมือมาแล้ว โอเค อันต่อมาเขาบอกว่าให้ตรวจสอบว่าในกล่องมีอะไรบ้างครับ ก็คือตามนี้เขาบอกมีคู่มือ มีชุดตรวจโควิด อ่า นี่ชุดตรวจโควิด นี่ครับ ชุดตรวจโควิด แล้วก็มีหลอดน้ำยาสกัดเชื้อ และฝาจุก โอเค อยู่นี่ละ นี่นะครับ อันต่อมาก็มีก้านเก็บตัวอย่างชนิดปราศจากเชื้อ นี่ครับ โอเค อันต่อมาคือคู่มือที่เราได้ดูไปแล้วนะครับ ก็ครบแล้วนะครับ ส่วนกล่องเนี่ย อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ มันมีประโยชน์ตรงนี้ มันจะมีรูตรงนี้ครับ เราจะใช้ในการ เอ่อ เก็บหลอดที่เก็บเชื้อนะครับ ตั้งบนนี้นะครับ โอเคครับ ต่อมาตรวจสอบวันหมดอายุทุกอันนะครับ เราก็มาดูวันหมดอายุทุกอันก็เป็น สองพันยี่สิบสาม อีกสองปีทั้งหมดก็เป็น สองพันยี่สิบสาม เกือบหมด น่าจะหมดทุกอันครับ โอเค ให้ฉีกซองที่เป็นฟอยล์ก็คือซองนี้นะครับ แล้วก็ทำการฉีกตามที่เขาบอกนะครับ ฉีกซองออกมาปุ๊บ นี้ ข้างในเราก็จะเจอ อันนี้นะครับ สำคัญมาก อันนี้คือหลอด น่าจะเป็น อ๋อ หลอดน้ำยาสกัดเชื้อและฝาจุกปิดหลอดก็คือ อยู่ไหนล่ะ อ๋อ เจอแล้วครับ ก็จะมีนี่ตัวฝาจุกปิดหลอดตัวนี้นะครับ กับน้ำยา ก็คือประมาณว่าเสร็จแล้วเราต้องเอาฝาปิดนี่นะครับ โอเคครับ ต่อมาก็จะเป็นชุดตรวจนะครับ นี่ชุดตรวจ งานฉีกชุดตรวจ อันนี้ก็คือชุดตรวจนี่ครับ อันนี้คือชุดตรวจนะครับโอเคครับ แล้วก็ทำการเปิดตรงนี้ออก เนี่ยผมเปิดออกมาแล้วนะครับเพื่อกันหกครับมันจะมีที่ผมบอกเมื่อกี้คือมีกล่อง กล่องนี้เอาไว้ตั้งก็คือเนี่ย เราจะทำการตั้งได้จริงๆเราตั้งกับพื้นก็กันหกเขาก็ทำแบบนี้มาให้ครับแล้วก็ตั้งไว้ตรงนี้ โอเคครับเปิดซองก้านเก็บตัวอย่างก็คือซองนี้ ไม่ควรจับตรงที่มีสำลีนะครับนี่ จะมีเป็นสำลีออกมา ห้ามจับโดนสำลีนะครับเก็บตัวอย่างเนื้อเยื่อในจมูกทั้งสองข้างลึกประมาณ หนึ่งจุดห้า เซน หนึ่งจุดห้า เซนก็ประมาณ หลอดนี้ครับก็คือบางรุ่นนี่ต้องสอดเข้าไปลึกมากแต่รุ่นใหม่น่าจะ สอดแค่ให้พ้นสำลีนะครับ แหย่ไปแล้วก็หมุนบนสิบครั้งนะครับ ห้ามใส่ก้านเก็บตัวอย่างในหลอดน้ำยาหรือของเหลวอื่นๆก่อนเก็บตัวอย่างก็คือห้ามไปโดนอะไรเลยครับเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันครับเริ่มเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ แหย่แค่นี้ก็ แย่แล้วครับถ้าแหย่ลึกกว่านี้ก็ ต้องบอกว่าผมก็เคยตรวจโควิดมาแล้วครับของที่ทำงานก็คือแหย่เข้าไปลึกมากอันนั้นรู้ผลในหนึ่งวันนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็สะดวกดีแล้วก็พ่อก็ฉีดโควิดมาแล้วครับสองเข็มเป็นของซิโนแวคนะครับ ต้องบอกว่าเรายังมีโอกาสติดเชื้ออยู่แต่อาจจะอาการไม่หนักนะครับตามที่เขาบอกโอเคครับต่อครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบครั้งครับแล้วหลังจากนั้นเขาบอกว่า ให้ใช้ก้านเก็บตัวอย่างลงในหลอดน้ำยาสกัดเชื้อหมุนก้านเก็บตัวอย่างในนั้นสิบครั้งขณะหมุนให้บีบ หลอดเป็นระยะเพื่อสกัดเชื้อในขณะที่ ให้น้ำเก็บตัวอย่างอ๋อคือเราต้องบีบหลอดนี้ไปด้วยนะครับก็คือหมุนสิบครั้งโอเค หมุนไปบีบไปนะครับ อ่าหมุนเสร็จแล้วปุ๊บ ใช้จุกนี้ปิดนะครับนี่ ปิดเข้าไป ปุ๊บนี่ ปิดเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วพอปิดปุ๊บเขาบอกว่าปิดให้แน่นแล้วทำการหยอดน้ำยาสกัดเชื้อลงไปในหลุมหยอดก็คือในนี้ครับ สี่หยดนะครับห้ามหยดน้ำยาสกัดออกจนหมดนะครับก็คือ ประมาณว่าให้หยดแค่สี่หยดอย่าหยดเยอะเกินไปครับเดี๋ยวเรามาหยดกันเลยครับ สาธุครับขออย่าให้ว่าเขาเป็นอะไรเลยครับ โอเคนะครับ ถัดไป หนึ่งสอง สามสี่แถมอีกนิดนึง โอเคครับ แล้วเราก็ตั้งไว้ เขาบอกว่าให้ตั้งเวลาสิบห้านาทีหลังจากที่หยอดน้ำยาสกัดเชื้อโอเค จับเวลาก่อนรอสิบห้านาที นะครับเขาบอกว่า ให้เรารอสิบห้านาทีและอ่านผลภายในสิบห้านาทีคือห้ามเกินสามสิบนาทีนั่นแปลว่าถ้าเกินสามสิบนาทีไปแล้วผลมันจะไม่แน่นอนนะครับ แล้ววิธีดูนะครับเขาบอกว่าถ้าผลเป็นลบ มันจะมีบอกครับก็คือ ขีดตัว C จะขึ้นนะครับ เอาเฮ้ย ถ้าผลเป็นบวก ขีดจะขึ้นทั้งสองขีดครับ เดี๋ยวเราทำกราฟิกให้ดูครับ ก็คือมันจะขึ้นทั้งสองขีด นะครับ หรือ ผลเป็นบวกแถบตรงตัว T ต้องขึ้นเข้มทั้งตัว T และตัว C ครับ หรือจางๆก็ ก็อาจจะติดนะครับ เดี๋ยวเราดูอีกทีว่าออกมาเป็นแบบไหน ถ้าติดเฉพาะตัว T ไม่ติดตัว C นั่นหมายความว่าต้องทดสอบซ้ำนะครับ เพราะ สิ่งที่ดีคือต้องติดทั้งตัว คือยังไงก็ต้องติดตัว C ครับ ถ้าตัว C ตัวเดียวก็คือไม่ติดนะครับ ถ้าติดทั้ง C ทั้ง T คือติด แต่ถ้าติดติด T อย่างเดียวก็คือต้องตรวจใหม่ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามา ลุ้นพร้อมๆกันครับว่าพ่อก๊อฟติดหรือเปล่าครับ ขั้นตอนก็ง่ายๆแค่นี้ครับ สำหรับชุดตรวจโควิดใครๆก็ทำได้นะครับ ก็หาซื้อติดบ้านไว้นะครับ
A few moments later.
โอเคครับ ก็ครบ สิบห้า นาทีแล้วนะครับ ซึ่งผลออกมา ถ้าตามที่อ่านผลก็คือ พ่อก๊อฟติดโควิดนะครับ เพราะว่ามันขึ้นขีดทั้ง C และ T แบบนี้ครับ นี่ครับผลโควิดก็ ออกมาประมาณนี้ครับ คือจริงๆไม่ได้กลัวว่าเราติดโควิดนะ เพราะว่าอย่างที่บอกตอนนี้ก็คือ ติดกันเยอะ แล้วก็ไม่รู้ว่าติดจากไหนเชื้อมาจากทางไหน เพราะว่าจริงๆเราก็ไม่ได้ออกไปไหนก็อยู่บ้านแล้วก็ ออกไปข้างนอกก็ใส่แมสป้องกันอย่างดีนะครับ แต่สิ่งที่กังวลก็คือกลัวว่า Ikq LeBron หรือว่าแม่แนนหรือคนใกล้ชิด จะติดจากเราหรือเราติดจากเขามาแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าใครติดจากใครครับ จริงๆก็ไม่อยากให้ใครต้องมาติดจากเราเลยนะครับ ก็ผลมันออกมาแบบนี้ก็คือติดนะครับ เพื่อความสบายใจพ่อครับจะลองตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ
Five hours later.
สวัสดีครับทุกคน ก็ต่อจากคลิปเมื่อตอนบ่ายครับ ก็คือที่เราหยุดถ่ายไปเพราะว่า พอผลของพ่อก๊อฟรอบแรกก็คือมันขึ้นสองขีดก็คือติดเชื้อนะครับ แล้วก็เลยลองตรวจซ้ำก็ยัง ยืนยันว่าติดเชื้ออยู่ครับ ก็เลย ให้แม่แนนตรวจ แล้วก็แม่แนนไม่ไม่ติดนะครับ ส่วน อิคคิว กับเลบอนก็สองขีดเหมือนกันครับ ก็กลายเป็นว่าพ่อก๊อฟ อิคคิว เลบอนติดโควิดนะครับ จาก เครื่องตรวจที่บ้านนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ย ยังไม่ได้คิดหรอกว่าเราจะติด แต่ว่าเวลาตั้งแต่อยู่มาไม่เคยป่วยไม่เคยไข้ พอป่วยปุ๊บเราก็แค่รู้สึกว่าเอ้ยอาการมันไข้หรือโควิด แต่พอดีเรามีชุดตรวจอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว เราก็เลยมาตรวจปรากฏว่าติด ก็ยังไม่รู้ว่าติดมาจากไหน ซึ่ง สิบสี่ วันที่ผ่านมา วนอยู่แค่นี้เพราะก็ทำงานที่บ้านทุกวัน เพราะต้องตัดต่อต้องถ่ายคลิป จะมีไปทำงานก็จันทร์พุธศุกร์ไปที่สนามบิน นะครับ ก็คือไม่ได้ออกนอกเส้นทางเลย ก็คือไปสนามบินกลับบ้านถ่ายคลิปตัดต่ออยู่เงียบชีวิต ใน สองสาม เดือนที่ผ่านมาเป็นแบบนี้หมด นะครับ แล้วก็มีเล่นเซิร์ฟอยู่หน้าบ้านนะครับ ซึ่งผลออกมาแบบนี้ก็ พอเขาก็ไม่ได้กังวลอะไร เพราะว่าเรา รู้อยู่แล้วว่าวันหนึ่งมันก็มีโอกาสที่จะติด แต่ว่าพ่อก๊อฟนี่ฉีดวัคซีนมาแล้วสองเข็ม แต่ว่า อิคคิว กับเลบอนเขาไม่ได้ฉีดวัคซีนนะ เป็นเด็ก ก็ยังไม่มีวัคซีนสำหรับเด็ก แต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราได้ทำการนัด โรงพยาบาลไว้แล้วนะครับ เราก็จะไปตรวจเพื่อความแน่ใจ ว่าถ้าโรงพยาบาลยืนยันว่าติดก็คือติด แล้วก็เราก็ต้องรักษาตัวต่อไปครับ แล้วก็ กราบขออภัยเพื่อนๆแฟนคลับ ของ Ikq LeBron นะครับ ที่ประกอบวางแผนจะถ่ายคลิป แจกของวางแผนจะถ่ายคลิป คิว แอนด์ เอ ก็ต้องเลื่อนไปก่อนนะครับ ยังไงช่วงนี้ก็ ช่วยกันอย่าหนีกันไปไหนครับ ก็ดูคลิปเก่าๆไปก่อน แต่ถ้าเป็นไปได้นะครับประกอบรักษาตัวที่นู่น แล้วมีแรงแล้วก็จะถ่ายคลิปลงให้เร็วที่สุดนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากดูอัปเดตอาการก็บอกครับ เราจะถ่ายคลิปมานะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ Ikq LeBron FamilyFun ด้วยนะครับ ที่มาถ่ายคลิปเนี่ยไม่ได้อะไรนะ แค่อยากให้ทุกคนระวังตัวไว้ คือเพราะก๊อฟนี่เป็นคนที่ระวังตัวมาก ที่บ้านมีแม้กระทั่งที่ตรวจ ที่ตรวจเอ่ออุณหภูมิ มีปืนฉีดแอลกอฮอล์ ในกระเป๋าทุกช่องมีเจล ใส่หน้ากากสองชั้นทุกวัน ก็ยังไม่รู้ว่าติดจากไหนนะครับ ซึ่งอาการมันเพิ่งมาเมื่อเช้า เอ้ย เมื่อวานนี้ พอรู้ว่ามีอาการปุ๊บใส่แมสอยู่บ้านเลย นะครับ แต่ว่า มันก็ไม่ทันนะ มันก็ติดไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรักษาตามอาการต่อไป ก็ถ้ามีโอกาสก็จะรีบกลับมาทำคลิปเร็วๆ แล้วก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราลาไปก่อนแล้วพรุ่งนี้จะอัปเดตอีกทีว่า ยืนยันว่าเราติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ